เซอร์ไพรส์วันเกิดบีแผนที่ผมคิดไว้ก็คือก็จะบอกว่าบ่นสร้างประเด็นดราม่าให้บีนะครับแล้วก็จะทำยังไงก็ได้จนจนกว่าบีมันจะมีน้ำตาคือพี่ไม่โอเคตรงนี้
ก็เลิกขายไปเลยปะล่ะปิดไปเลย
ขนาดพี่พูดบียังไม่เข้าใจเลยว่าพี่ต้องการอะไร
ขายปิดไปเลยหนูก็ไม่อยากทำแล้วหนูก็เหนื่อยเรื่องหมดหนูกลับมาบ้านแล้วไง
ก็บอกเออ อะไร
ขอให้พี่ยกเลิกความคิดที่จะมีเมียสองคน
อันนี้บอกตรงว่ามันเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ไม่ใช่เกิดจากพี่แต่เกิดจากของเขาที่เขาตั้งใจ นับให้ครบนะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีปัญหากันหมดแล้วนะท่าน
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโน้ตแอ๊คสะเด็ด Channel เช่นเคยนะครับทุกคนผมจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดบีถ้าทุกคนได้ติดตามทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของบีนั่นเองนะครับแล้ววันที่ผมจะเซอร์ไพรส์มันก็คือคืนวันที่สิบหกนะครับก็คลิปนี้ก็คือตั้งใจแหละตั้งใจจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์บีนะฮะโดยการที่ผมมาได้ไปสั่งลูกโป่งไว้นะฮะที่ร้านลูกโป่งที่ลพบุรีนะนั่นก็คือร้านบอลลูนลพบุรีนะครับพิกัดอยู่ที่สายสองลพบุรีนะฮะสิ่งที่ผมคิดไว้ก็คือคอนเซปต์คล้ายๆปีที่แล้วแหละที่ผมทำให้บีนะฮะถ้าทุกคนได้ติดตามพวกเราตั้งแต่ปีที่แล้วนะมีแบบว่าให้บีเปิดประตูออกมาแล้วก็เจอแบบลูกโป่งลอยเต็มห้องเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยบีอ่ะไปอยู่ที่ร้านนะครับร้านเสื้อผ้าของบีเองนั่นแหละก็คือแบบไปไลฟ์สดไปสต็อกของไปจดออเดอร์ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของบีทุกๆวันแหละนะฮะก็คือจะกลับดึกทุกวันก็จะอยู่กับน้องๆนะฮะที่ร้านนะครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้ไปร้านเท่าไหร่นะถ้าบีไม่ได้เรียกอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนี้ผมอยู่ที่บ้านก็คืออยู่กับน็อตนะก็ทีมงานตัดต่อก็คือตั้งใจจะมากินเลี้ยงวันเกิดบีในวันคืนวันพรุ่งนี้แหละก็คือแบบว่าอยากจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์ก่อนนะครับก็มันรู้สึกว่าเราจะได้เป็นคนแรกไงก็คือแบบเที่ยงคืนปุ๊บเราก็เซอร์ไพรส์เลยอะไรก็คือเช้าวันที่สิบเจ็ดปุ๊บเราก็เริ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยแผนที่ผมคิดไว้ก็คือผมก็จะไปที่ร้านนะแล้วก็จะแอบเอากล้องไปตั้งไว้แล้วก็จะไปแบบไปดราม่าใส่บีอ่ะก็คือแบบว่างัดเรื่องแบบประเด็นให้มันมีประเด็นอ่ะผมก็จะพูดประมาณแบบว่าเออเดี๋ยวนี้บีไม่ค่อยสนใจเรื่องการทำคลิปเลยนะไม่ค่อยสนใจพี่เลยเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบบีทำงานขายเสื้อผ้าตั้งแบบเริ่มมีการไลฟ์สดขายของมาบีไม่ค่อยสนใจงานเรื่องช่อง YouTube สักเท่าไหร่เลยอะไรเงี้ยคือแบบผมก็จะบอกว่าบ่นสร้างประเด็นดราม่าให้บีนะครับแล้วก็จะทำยังไงก็ได้จนจนกว่าบีมันจะมีน้ำตาตอนนี้ต้องบอกว่ารอทีมงานร้านลูกโป่งมาจัดห้องให้นะครับแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็จะไปที่ร้านเลยแล้วพอ รอเวลาเที่ยงคืนปุ๊บแล้วก็จะให้บีกลับมาที่บ้านใช่ไหมแล้วก็ให้มาเปิดห้องเจออะไรเงี้ยเดี๋ยวให้น็อตอะถือกล้องไว้อยู่ในห้องนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคคลิปนี้นะฮะอยากเห็นคนมีน้ำตาอยากเห็นคนมีน้ำตาน้ำตาจะเป็นว่าจะอยากเห็นคนมีน้ำตา
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาของความเสียใจของความแบบโดนโดนบ่นโดนด่าดราม่าอะไรเงี้ยแล้วก็น้ำตาแห่งความดีใจอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในคลิปนี้ทุกคนตามต่อคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งมาถึงที่ร้านนะครับแต่บีไม่ได้อยู่ที่ร้านนะน่าจะอยู่หลังบ้านนะน่าจะเข้าห้องน้ำมาทุกคนผมก็เลยแอบตั้งกล้องไว้ที่หุ่นรองเสื้อนี่แหละคนเดี๋ยวรอบีมันเดินมาแล้วก็ไปเริ่มแผนการกันดีกว่านะครับ
อ่ะทำไมมาไวอ่ะ
อะไร
ทำไมมาไว
นี่มันมาไวเลยนี่บีมันจะเที่ยงคืนแล้วเนี่ย
หนูเพิ่งไลฟ์เสร็จกำลังจะเก็บของ
ทำไม ไม่คิดจะกลับบ้านบ้างเหรอ
กับกำลังจะเก็บของเลยแต่ว่ารอแบบเก็บโน้ตบุ๊กเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วไม่รอเขียนในนี่ออเดอร์แบบสต็อก
ฮะ ไม่บีมาก็มาตั้งแต่เช้าแล้วนะแล้วกลับก็ดึกทำไมทำไมไม่รู้จักอยู่บ้านบ้างอะรู้นะเว้ยเข้าใจว่าทำงานทำงานเราก็ต้องดูด้วยดิเราก็ต้องแบ่งเวลามั่งเออกลับบ้านมั่งก็ได้แล้วก็ปล่อยพี่อยู่บ้านคนเดียวบีก็มาตั้งแต่เช้าเนี่ยป่านนี้ยังไม่กลับเลยเที่ยงคืนจะเที่ยงคืนอยู่แล้วเนี่ย
Wow.
มาถึงก็ใส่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 หนูก็ทำงานของหนูทุกวันหนูก็บอกว่าหนูเพิ่งไลฟ์เสร็จแล้วสต็อกมันก็ต้องจด
พี่รู้ว่าทำงานทุกวันนะแต่เราก็ต้องดูเวลาด้วยไม่ใช่ว่าเออดึกดื่นค่ำมืดนี่มันจะเที่ยงคืนแล้วบีก็ยังไม่คิดจะกลับบ้านข้าวก็ไม่กินเนี่ยเราไม่ได้กินข้าวด้วยกันมาหลายมื้อมากแล้วนะเว้ยนับวันได้เลยตั้งแต่บีเปิดร้านเนี่ย
มันก็ต้องทำงานไหมอะของมันก็ต้องขายอะ
ก็เข้าใจคือเราก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นดิไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบเออกูตื่นมาปุ๊บว่าน้ำแต่งตัวเสร็จกูก็มาร้านเลยแล้วดึกๆคือเราก็จะหลับอยู่แล้วคุณถึงมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยคุณควรมีเวลาให้กับคนอื่นบ้างไม่ใช่แบบมันมีเวลากับงานของตัวเองมากเกินไปเราเข้าใจแหละว่าคุณทำงานแต่คือแบบไหนๆเราก็พูดแล้วเราก็อยากจะมาบ่นมาพูดมั่งเหอะให้เราได้พูดในสิ่งที่เราแบบเราแบบเรารู้สึกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Wow.
หนูก็แค่ทำเพื่ออนาคตก็แค่อยากทำเพื่อสร้างอนาคตทั้งนั้นอะ
เข้าใจเข้าใจว่าเออทำแล้วมันมันมันได้รายได้มันมีเงินเราเข้าใจแหละแต่คุณก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาบ้างอย่างเรื่องแบบการทำงานเนี่ยอย่างคลิปอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่มาดูเราเลยว่าเราเออเราทำคุณไม่มาเคยมาถามเราเลยว่าเอองานคลิปช่องเป็นยังไงบ้างพี่อะไรอย่างเงี้ยคุณไม่มาสนใจตรงนี้เลยอ่ะคุณเอาแต่แบบอยู่กับการขายเสื้อของคุณอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้มาว่าคุณนะว่าขายของแล้วคือเราเข้าใจแหละว่าคุณทำงานแต่พี่อยากให้บีอ่ะแบ่งเวลาบ้างไม่ใช่ว่าเออดึกดื่นค่ำมืดก็ยังแบบยังจะมาอยู่ที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันมันไม่ไหวคือเราก็มาตามอ่ะเราก็มาหาที่ร้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปปะวะกับการที่แบบว่าคุณจะมาทำอะไรแบบเนี้ยมากๆหนักๆอะไรเงี้ยจนแบบไม่สนใจที่แบบว่าการที่จะเข้าไปในบ้านไม่สนใจแบบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือแบบปล่อยให้เราอยู่คนเดียวเราทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็มาอยู่ตรงเนี้ยเราจะทำตัวให้มันแบบห่างกันเกินไปพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรแบบเนี้ยคือทุกครั้งทุกอย่างที่เราทำมันคือเงินนะเว้ยแต่แบบเราก็ต้องดูด้วยว่าเออความสัมพันธ์เราอ่ะมันก็ควรให้มันเป็นเหมือนเดิมไม่ใช่แบบให้มันมาแยกห่างกันแบบนี้เราอยู่บ้านเดียวกันเราไม่ใช่ว่าเราแยกกันอยู่เนี่ยทำเหมือนอย่างเงี้ยเราเหมือนเราแยกกันอยู่เลยพี่รู้สึกว่ามันมันมันไม่โอเคแล้วมันก็เกินไปงานก็คืองานเราเข้าใจนะตัวเองก็ต้องแบ่งเวลาบ้างไม่ใช่แบบมาอยู่แต่ที่ร้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือพี่ไม่โอเคตรงนี้
Wow.
ก็เลิกขายไปเลยปะล่ะปิดไปเลย
ขนาดพี่พูดบียังไม่เข้าใจเลยว่าพี่ต้องการอะไร
ขายแล้วปิดไปเลยหนูก็ไม่อยากทำแล้วหนูก็เหนื่อย
ก็บอกเออ ถ้าบอกว่าการที่บอกว่าเราลงทุนเราเปิดร้านให้แต่คุณกลับมาทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคหรอกแล้วถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราจะไม่ทำให้คุณเลยจริงๆเราจะให้คุณอยู่กับเราแบบนี้ดีกว่าถ้าเราทำให้คุณแล้วคุณแบบมาทำตัวห่างเหินเราอ่ะคือพี่ไม่ทำดีกว่าพี่พูดแค่เนี้ย
กลับบ้านไม่อยาก
ใช่บีควรกลับบ้านควรมีเวลาให้ครอบครัวบ้างควรมีเวลาให้พี่ควรมีเวลาให้หมาให้แมวให้กับคนที่บ้านบ้างควรมีเวลากินข้าวกันบ้างไม่ใช่ว่ามาอยู่แต่ตรงเนี้ยคุณไม่รู้สึกว่าคุณคิดถึงบ้านคิดถึงเราคิดถึงหมาคิดถึงแมวที่บ้านบ้างเหรอคุณอยู่แต่ที่ร้านเนี่ย จะไปไหนเล่าจะไปไหนเล่า
กลับไง
ทุกคนผมว่ามันน่าจะเครียดอะผมก็ใส่มันเยอะเหมือนกันนะมันไปรอที่รถแหละแผนนี้มันว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำอะทุกคน
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
ได้ระบายวันนี้คือมันเต็มที่อ่ะโอ้โหร้องไห้ฮะดราม่าผมว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้นะครับเพราะบีเป็นคนที่แบบบ่อน้ำตาตื้นนะแบบพูดอะไรกระทบกระเทือนจิตใจหน่อยไม่ได้คือแบบน้ำตามาแล้วอะทุกคนแผนต่อไปก็คือเราจะไปเซอร์ไพรส์บีที่บ้านกันนะครับตามต่อคลิปนี้กันนะฮะเดี๋ยวผมบอกให้น็อตอะถือกล้องไว้แล้วแหละพอบีเปิดประตูเข้าไปโอ้โหนั่นแหละเซอร์ไพรส์เลยครับน้องๆโอเคไปครับผม พี่ก็แค่อยากให้บีมีเวลาให้พี่บ้างไม่ใช่ว่าเออทำแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากเลือกได้นะพี่หนูก็ไม่แบบไม่ได้อยากทำงานหนักๆแบบนี้ทุกวันอะไรเงี้ยหนูก็อยาก
เข้าใจคือเราเข้าใจด้วยว่าตัวเองทำเพื่ออนาคตทำเพื่ออยากได้บ้านอยากมีอะไรในสิ่งที่ตัวเองต้องการมีแต่คือแบบเนี่ยก็แค่นี้เองเข้ามาเนี่ยคุณก็ทำให้มันแบบรู้จักรักษาเวลาบ้างเออเนี่ยสักสองทุ่มหรือสามทุ่มคุณก็ต้องมาบ้านได้แล้วไม่ใช่ว่าโอ้แม่งไอ้เหี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ยังไม่อยากจะกลับเลยอะเนี่ยดูดิคุณกลับมาคุณไม่คิดถึงแมวคุณไม่คิดถึงหมาบ้างหรอหรือคุณไม่แบบไม่นึกถึงเราบ้างหรอว่าเราจะอยู่ยังไงวะเราจะกินอะไรวะคือเราก็รู้เราก็ไม่ได้ค่อยไปร้านกับคุณหรอกพี่ก็อยากให้บีอะมองมาบ้านบ้างว่ามันเป็นยังไงวะที่บ้านเขาทำอะไรกัน
เรื่องคนหนูกลับมาบ้านแล้วไง
ก็รู้ที่พี่บ่นก็เพราะพี่อยากให้บีเปลี่ยนตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าเออพี่บ่นก็ได้มันก็ได้แค่บ่นแต่บีไม่เปลี่ยนแต่บีไม่คิดจะเปลี่ยนอะไรตัวเองเพื่อคนอื่นเลยทำงานนะพี่ไม่ว่าแต่คือแบบอยากให้ตัวเองอ่ะให้บีมีเวลาให้ครอบครัวบ้างแค่นั้นเองพี่ต้องการแค่นี้
ว้าว
อะไร Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday เปิดประตู เปิดประตู
โอ้
โอ้ย
มีทีมงานด้วยอะ
ดูดิน็อตยืนนานแล้วเนี่ย ไม่มาสักทีเลย Happy Birthday นะครับ
ปีนี้ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าแบบน้อยใจที่ไม่จัดให้นะ
ทำไม
แต่ปีนี้ร้องไห้เพราะว่าโดนบ่น
ก็พี่ก็แค่อยากจะแบบเออบ่นก่อนให้มันดราม่านิดนึงก่อนที่แบบบีจะเข้ามาที่ห้องอะไรอย่างนี้ไง
ขอบคุณนะมัน
น็อตก็รออยู่ตั้งนานแล้วไม่มาสักที
ขอบคุณค่ะ โอ้
เป็นไงพี่จะบอกว่าที่พี่พูดที่บ่นเมื่อกี้นะมันไม่ใช่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกหรอกแต่พี่แค่อยากแบบ จะสร้างประเด็นดราม่าขึ้นมาให้บีร้องไห้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะแบบเซอร์ไพรส์ในสไตล์พี่แบบว่าเปิดประตูมาเซอร์ไพรส์เลยเหมือนเหมือนคลิปปีที่แล้วมันก็จะแบบว่าโอ๊ยเหมือนปีที่แล้วเลยอะไรเงี้ยแบบว่ามันก็อยากแบบให้มันดราม่านิดนึงให้แบบเออมีน้ำตาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เข้าใจแหละว่าทำงานพี่ไม่เคยแบบมางี่เง่าอะไรเรื่องนี้หรอกอย่างเงี้ยพี่ก็รู้ว่ามันเป็นวันสำคัญของบีไงพี่ก็แบบอยากจะทำให้เพราะว่าอยากจะขอบคุณแหละมันก็ไม่ได้มากมายอย่างที่คลิปวาเลนไทน์ที่บีถ่ายพี่มันก็พี่ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าปกติพี่ก็ไม่เคยได้รับจากใครอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะแยะมากมายหรอกแต่มันก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจว่าจะทำให้ทุกปีแหละว่าทำอย่างงี้ให้ทุกปีแหละเพราะว่าที่บีทำอยู่พี่ก็รู้ว่ามันเป็นเพื่อครอบครัวเพื่อบ้านเพื่องานอะไรเงี้ยบีเป็นคนเก่ง เก่งแล้ว
โอ้ ยต้องมาอายพี่น็อตเขา
เก่งแล้วเก่งแล้วก็คือแบบสิ่งที่มันทำอยู่อ่ะมันดีอยู่แล้วทำต่อไปไม่ต้องห่วงทางบ้านหรือไม่ต้องห่วงทางนี้งานช่องเดี๋ยวพี่กับน็อตจัดการให้ดูแลเองบีก็ดูแลเรื่องกิจการร้าน บี บี Shop บีไป
โอ้ไม่มีความหมายหมดเลยเนี่ย
พี่พยายามเลือกที่แบบสถานที่ที่มันมีความหมายแล้วแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากมากขอบคุณทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้มันที่ไม่ได้ตื่นเต้นเพราะว่าหนูไม่ได้โฟกัสกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูโฟกัสแต่กับงานกับเงินกับ
อืม
กับอนาคตกับบ้าน
ใช่
คือเราเข้าใจแหละ
แต่ว่าหนูชอบนะก็ขอบคุณที่ตั้งใจทำมาก
สำหรับเค้กก็เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้
มีเค้กด้วยเหรอ
นัดเพื่อนๆไว้แก๊งยูทูบเบอร์มา
จริงไหมเนี่ย มีมาด้วยเหรอ
มาหมดเลยแก๊งเราอะ
อ๋อ
ดูเลยครับทุกคนนะมันต้องสร้างเรื่องสร้างประเด็นดราม่าขึ้นมาก่อนนะเพราะว่า
ไม่เห็นต้องทำให้ร้องไห้เลย
ไอบีมันไม่อินนี่ไงบี Happy Birthday
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
โอ้ย ไอ้เลย
หัวทั้งเมียเลยเอาเอาเอา
โอ้ยออกลีลาหน่อยจะพอวันเกิดอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่ต้องให้ดิไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำไมไม่ต้องแก้แก้ไม่ได้ไม่ต้องอะไรกันทำไมไม่ต้องเลยไม่ต้อง
เดี๋ยวที่ท่าน
อธิษฐาน
อวยพรให้เมียก่อนดี
ขอมีเมียสองคน
ไอ้ กูนี่สะดุ้งเลยครับ
ไม่ต้องร้องอีกทีไม่ต้องร้อง
ขอบคุณทุกคนเลย
เอาเลย
ขอบคุณทุกคนที่มา
โอเคเทียนจะหมดแล้ว
เป้าหมายของเรามันชัดเจนอยู่แล้วแล้วหนูก็ไม่ได้ขออะไรขอให้พี่ยกเลิกความคิดที่จะมีเมียสองคน
พี่โน้ตทำไมเป็นคนแบบนั้นน่ะ
วันเกิดในปีนี้
อ่ะ
หนูขอให้เพื่อนๆทุกคน
ครับ
รวยๆเฮงๆประสบปัญหา
สาธุสาธุสาธุ
คน
Happy
ร่ำรวยร่ำรวยกัน
birthday to you
ให้สุขภาพแข็งแรงมีชีวิตที่ดีงามเปล่าเปล่าเปล่า
ใครก็ได้ให้มันกลับลาดพร้าวดี
เอาเปล่าเลยเปล่าเลยเอาเลย Happy birthday to you
อ่าโอเค
เข้าห้อง
โน้ตมีเซอร์ไพรส์เขาไหม
มีไหม
มีไหม
มีแล้ว
อ้าวไอ้ไอ้สัตว์
เบลมีป่ะ
ผมมีในฐานะที่ขออนุญาตขออนุญาตเพื่อนๆ
อ่าขออนุญาต
ที่โอเคอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนอยู่ก่อนขออนุญาตให้น้อง อันนี้บอกตรงว่ามันเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ไม่ใช่เกิดจากพี่แต่เกิดจากของเขาที่เขาตั้งใจ นับให้ครบนะเว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมีปัญหากันหมดแล้วนะท่าน
เฮ้ย
ทำไร
อันเนี้ยให้
ต้องบอกเลยว่ายอมรับมากที่ผู้ชายคนนี้ทำมันมามาตลอดทุกปี ไม่เคยทำให้หนูรู้สึกว่าปีนี้ให้เท่าไหร่ปีนี้ให้เท่าไหร่
ถามนี้ไปแล้วสองสอง
อ่า
สองบาทสองหมื่น
สองร้อยเคสองแสนครับพี่จะเซอร์ไพรส์ผู้หญิงคนนี้
โอ้ ทุกคนครับก็ปาร์ตี้ก็ยังจะเดิมเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้สำหรับคลิป Happy Birthday บี บี นะครับผมก็ร่วมกันอวยพรวันเกิด บี บี ได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็มีแค่กลุ่มเพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่สนิทสนิทกันนะครับมาร่วมงานคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะโอเคบ๊ายบาย
อันนี้เร็วเร็วมากทุกคน
ครับผมเร็วมากบอกจะบอกว่าคิวมาก
Respect แอ็คสะเด็ดนะครับ
ก็ขอบคุณ ถ้าจะบอกว่าน้องเป็นอายุน้อยสุดในกลุ่มที่เราอยู่ น้องเป็นเด็กที่มีความคิดที่โตมาก
ผมก็เออไปวันๆเนี่ย
เออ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 
ครับผม
ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าเราดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มาวันนี้ จากลาดพร้าวมาสิงห์บุรีทุกคนจริง
จากสุขุมวิทไปจนจรัญ
จะสู่คุมเวทไปจนจรัญ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้อย่าได้ป่วยได้ไข้ได้เจ็บขอให้อย่าปวดหัวตัวร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับประสาทกระสับประการหาไม่ยอมก่อนลืมรถเป็นคนในน้ำใจปัญหาหายใจไม่มีชัก
กลับละกลับละ
เก่าเก่าเก่าแล้วใช่ไหมมีรถใหม่ก็ขอให้แบบเบรกสะบัดคันเสียเกียร์หลุดก็ ไม่ได้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้ช่องแอ๊คสะเด็ดนะครับถึงสิบล้าน sub ไวๆนะครับ
ไปพร้อมกัน
ขอให้เขาเจริญรุ่งเรืองในการงาน
ล้านเลยอ่ะ
มากมาย
ขอบคุณ
ครับผมแต่สิบล้านนั้นก่อนจะไปถึงจานมีโอกับราคาของถึงก่อน ได้ไหม
ขอบคุณ
เล่นเล่นเล่นอยากให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับเอาสองคนนี้เขาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมต่อให้เขาจะท้อจะเครียดแค่ไหนแต่เขาก็ไม่เคยล้มเลิกความคิดของเขานะครับผมขอให้เขาเป็นตัวอย่างนะครับผมเขาสองคนเป็นคนที่เก่งมากครับ ขอบคุณครับ มีความสุขมากๆนะครับพี่